ไฮ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะ
อ๋อ อย่างที่เห็นนะฮะก็
ชวบ
เราก็เตรียมเดี๋ยวมาทำสวนให้ตะขบนะฮะ ก็เริ่มแรกเราก็นี่ฮะ ซื้อมา
ถอยใหม่หมด
จริงไปเอาที่บ้านก็ได้ขี้เกียจ นี่คือต้น ทับทอง
ทับทิม
เอาเหรอ
ขบอยากช่วยพ่อครับ
เย็น
พ่อครับพ่อครับดูขบหน่อยครับพ่อครับ พ่อครับให้ขบขึ้นไปด้วยครับดูมัน
แบน
โคตรวุ่นวายอ่ะ
โอ้ยพวกมึงนี่เนาะ
นั่งเฝ้าพ่อ เป็นกำลังใจให้พ่อ โหน่ารักจริงๆลูกใครวะ
เอาแค่ตรงนี้ก่อน เอาที่ละมุม
ขอต้อนรับเด็กชายโอ๊ต <laughs> เหนื่อยไหม
น่าจะจ้างเขา น่าจะจ้างเขา
ขบกับเบนนั่งเป็นกำลังใจให้พ่ออยู่ในบ้านนะครับ
แล้วตกสูง
ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวรอดู โอ๊ตการ์เด้น
โอ้ยกระเด็น ของกูแพงมาก บวกค่าบ่นบวกค่าอะไรไม่รู้
หัวข้าบ่นด้วย
ได้มีค่าบ่น
อันนี้สำคัญมาก สโลแกนว่าไงนะ
ฮะ
สโลแกน
กูขี้เกียจต้องรีบทำ ที่รีบทำไม่ได้มันขี้เกียจ
อือหือ หินและทรายไหนดินดีวะ
เออโตเชื่อดิ
เออ เชื่อก็เชื่อดิ
ไม่โตให้เหยียบ
พี่พูดแล้วนะ ในคลิปเป็นพยาน
เหยียบหญ้า ให้เหยียบหญ้า
อืม รุนแรง
ปลูกแบบ hardcore
เออ โอ๊ตการ์เด้น
เงินทองหน้าก็บอกกูจะรอดไหมโอ๊ตอย่างนี้
เออ
รอดดิ เหนื่อยจะตายหาอยู่แล้วให้ร้องอะไรอีก เหงื่อแตกจะเป็นลมอยู่แล้วยังให้ร้องเพลงอีก บ้าหรือเปล่า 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 กูเหนื่อย
ลูกกูเจิมละ
โอ้โห หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จ ก็อาบน้ำพวกมึงใช่ไหม
นั่นพี่ดู
ไอ้เบนเอาเชือกมา เปรียบเสมือนงานเหมา
อ๋อรีบทำเป็นหนึ่งงานเหมา
เปรียบเสมือนงานเหมา ไอ้เหี้ย
เออถ้ามีคนจ้างไปจัดสวนกี่บาทดีฮะ
แพง
แพงเพราะอะไรฮะ
เหี้ย
<laughs> สโลแกนยังคงเดิม ครบ ขบมานี่ลูก มานี่ มา มานั่งนี้ด้วยกันเร็ว นี่ มานั่งดูพ่อนี้ด้วยกันมา มานั่งดูพ่อด้วยกันเลย เฮ้ย เอาก้อนอะไรมาน่ะลูกกินอะไรมา
ไม่มาไม่มาไม่วอเอ๊ะแล้วไม่เอา
เอาเอเอกันใหม่อะ
ไม่เอาไม่เอา
เอกับขบกับเบน
เละเละ ไม่วอเอ๊ะวอเละ ออกไป ว่าเหนื่อย
ขบมานี่เร็ว
พวกอยากดูกูเต้นวอเอ๊ะ มึงช่วยกูเลี้ยงหมาเลย
เบนมานี่มา อ่าเบนเก่งมากขบมานี่เลย ขบมานี่มา มานี่ ไม่ต้องช่วยพ่อลูก เดี๋ยวหนูค่อยใส่ปุ๋ยอย่างเดียวพอ เบนรดน้ำต้นไม้เรียบร้อย หนูรู้สึกเหมือนกับว่ามันกำลังจะใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วย
ใช่ รู้สึกเหมือนกัน
ขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มเราเริ่มทำสวนกันตั้งแต่บ่ายสอง และนี่ คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ตะแดง
อะไรเป็นไง
<laughs> เกือบเสร็จแล้ว
ฮะ
เกือบเสร็จแล้ว สู้ๆนะอีกนิดเดียว พี่ขบก็นั่งเป็นกำลังใจ พี่เบนเดินเป็นกำลังใจ
มันจะช็อกตาย
เอ้ย ระบบไฟออโต้เรา ประเดิมนะฮะ ด้วย วัวเบน
เบนเบนกินไม่ได้
วัวขาวนั่นเคี้ยวจบแจบจบแจบ วัวเบน
กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ เหี้ยเหี้ยเปิด
ไอเบน
เดินเบานะ เดินเอ๊ะ
ทำลายต้นหญ้าวัวเบน
ไอ้เบน จะตีให้เหลือเลย
วัวกินหญ้าอยู่นะฮะ วัวขบตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะฮะ ยังคงเฝ้ารอพ่อต่อไป
เข้า เข้าเข้าเท่านี้ก่อน เข้าเข้าเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวมีต้น เขาเรียกว่าต้นเมนอยู่ตรงนั้นไม่หมายถึงต้น
ตรงนี้นะฮะ
ต้นไม้ยืนต้น
นี่นี่นี่
ที่เป็นต้นมะม่วงนะ
เว้นไว้
อยู่ตรงนั้นแล้วก็ อาจจะมีดอกไม้อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตอนนี้เราซื้อมาเท่านี้เราก็เราก็ปูไปเท่านี้ก่อน นะ เราปูไปเท่านี้ก่อน ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้โอ้ยจะหน้ามืด
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค